สวัสดีครับคุณผู้ชมในระหว่างการปรากฏตัวในรายการวิทยุนะครับเมื่อเร็วๆนี้ลิซ่าได้เปิดเผย โดยไม่คาดคิดว่า BLACKPINK เนี่ยจะเตรียมตัวกำลังคัมแบ็กครั้งใหม่ และการทัวร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้านะครับลิซ่าบอกว่าเรากลับมาเตรียมตัวคัมแบ็กกันแล้ว แต่ฉันคิดว่าเนี่ยพูดอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะมันเป็นความลับ เมื่อผู้จัดรายการนะครับกล่าวถึงนะครับดูเหมือนว่าเนี่ยทางวง BLACKPINK เนี่ยกำลังจะกลับไปที่สตูดิโอเมื่อเร็วๆนี้นะครับลิซ่าก็ยืนยันว่าสมาชิกของ BLACKPINK ทุกคนเนี่ยกำลังจะไปสตูดิโอเพื่ออัดเสียงนั่นเองนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับลิซ่า BLACKPINK ยังยอมรับอีกว่าถึงเวลาแล้วที่ BLACKPINK เนี่ยจะกลับมาพร้อมกับ line up เต็มรูปแบบเลยนะ เพราะแฟนๆหลายคนและ BLINK หลายคนเนี่ยกำลังเฝ้ารอพวกเธอกลับมานั่นเอง พร้อมกับบอกว่าฉันตั้งหน้าตั้งตารอมันจริงๆลิซ่ายังกล่าวเสริมอีกว่าในกรณีนี้นะครับถ้า BLACKPINK คัมแบ็กจริงๆ นี่จะเป็นการทำเพลงร่วมกันล่าสุดนะครับของ4สาวนะครับหลังจากที่อัลบั้มเต็มชุดแรกของพวกเธอนะครับก็คือ The Album ออกมาเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะนับตั้งแต่เปิดตัว The Album มาสมาชิกวง BLACKPINK แต่ละคนเนี่ยก็เกือบจะมุ่งเน้นไปทำโปรเจกต์เดี่ยวของแต่ละคนนั่นเองนะครับทั้งนี้สมาชิกของวง BLACKPINK เนี่ยได้ปรากฏตัวอย่างต่อเนื่องในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อเร็วๆนี้นะครับ หลายคนก็คิดว่า BLACKPINK น่าจะเตรียมตัวสำหรับการคัมแบ็กครั้งใหม่ครั้งนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นเพียงข่าวลือจากสาธารณชนเท่านั้น และยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ ยังไงนะครับแฟนๆก็ต้องรอคอยกิจกรรมกันต่อไปนะครับของวง BLACKPINK ซึ่งจะมีการประกาศจากทางค่ายนะครับก็คือ YG Entertainment นะครับเกี่ยวกับการคัมแบ็กของวงในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเองนะครับสรุปว่านะครับปีหน้าเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะได้เห็นวง BLACKPINK นะครับ World Tour อย่างแน่นอนนะครับเพราะสถานการณ์ของโควิดทั่วโลกเนี่ยกำลังจะค่อยๆดีขึ้นและหลายๆประเทศเนี่ยกำลังเปิดประเทศ และสามารถจัดกิจกรรมอย่างคอนเสิร์ตได้อย่างแน่นอนนะครับและเชื่อว่านะครับ YG คงไม่ปล่อยโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับบริษัทนะครับรวมถึงน่าจะมีการพูดคุยโปรเจกต์อัลบั้มใหม่ของ BLACKPINK อย่างแน่นอนนะครับยังไงเนี่ยก็รอ YG ประกาศกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชม